ช้าๆเฉยๆ นี่คือทะเลบางแสนที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่การมาของข้าเจ้าหมากวนตีนนั้นมันมากกว่านั้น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 เพราะว่าข้าเจ้าเป็นเซเลบแห่งลุ่มแม่น้ำโขงการจะมาทะเลมันไม่ใช่เรื่องง่าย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 อันนี้คือภาคแบบ Impact ไง มันต้องเล่นใหญ่ไปก่อน นี่คือทะเลข้าเจ้าคือเจ้าชอบทะเลนะครับทุกคน อย่านั่งก็พอ
เฮ้ยมันเลีย
เข้มมันมึงอ่ะ
<laughs> เข้ม
เข้มนะมึงไอ้ไม่ใช่น้ำเหมือนบ้านเราอ่ะอ้ายมันไม่ใช่น้ำเหมือนบ้านเราอ่ะ
เห็นได้มึงเลีย เรียกแล้วเรียกแล้ว
สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่ที่บางแสนกันเรียบร้อยแล้ว นี่ผมอยู่ทะเลแล้ว และมันคือ The First Time of Life ของไอ้แกงขี้กระโปกมา ที่มาเที่ยวทะเลกันครั้งแรกด้วยนะ เดี๋ยว ตอนนี้มีพี่ๆมารออุ้ยเขาพี่ๆเขามีขนมมีอะไรมารอรับด้วย มีขนมน้องหมา นี่เดี๋ยวเราจะพาเขาลงไปทะเลกันก่อนนะครับทุกคนอย่าไปถึงทะเลอุ้ยตุ๊กตุ๊กทะเล รู้จักทะเลไหม แกรู้จักทะเลไหม ทะเลที่มีน้ำเค็มๆอ่ะ ทะเลแกรู้จักไหมทะเลอ่ะ นิ่ง
อย่าเปิด
ลงก่อน
ลงก็ได้ดอก
สวัสดีครับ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  เดี๋ยวนะครับ
จริงๆก็ถือเหมือนทุกคนมาเอาท่านบ่
เอาทันไหม ทัน
อย่า
อย่าวิ่งนะ เอาสวย
อย่า
แม่จับพระเจ้าไว้ เอาสวยมาสวยมาปล่อยเลย เออ ไปไปก่อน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 เฉยเฉยก่อน ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ฝากฝากแป๊บนึงได้ไหมครับ อุ้ยมีเสื้อผมด้วย
ใช่
นี่มันเสื้อผม
ชุดรุ่นแรกก็มีแต่ใส่รุ่นนี้มา
เหนียวเหนียวเหนียวเขาเหนียวไปแล้วเดี๋ยวผมเอาเหนียวก่อน พี่ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงก่อนครับดึงก่อนดึงก่อนข้าวเหนียวเท้าเป็นแผลข้าวเหนียวเท้าเป็นแผลเดี๋ยวเดี๋ยวโดนทรายครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเรากลับไปก่อนเรากลับก่อนนะเรากลับก่อนนะ ทุกคนลูกสาวของข้าเจ้าเข้ามาถึงแล้ว ผมมั่นใจว่าลูกสาวไม่มีปัญหาแน่นอน น้องเขาแช่มาจากฉะเชิงเทราขับรถมาประมาณ เก้าพัน ชั่วโมงเพิ่งมาถึง
ได้ไหม
บาดบาดบาดแต่เบิ่งดูจากไหนมันจะขออาจิกอาจิกแน่อาจิกอาจิกแน่เออเด้อนี่ดมดมขนาดนี้ดมขนาดนี้สวย ลูกสาว นี่ดมแล้วด้วย เริ่มดมแล้วเริ่มโอ้ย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 เขากัดไว้เขากัดเขากัดไว้เขางุนงิดไว้ ไว้เขางุนงิดพอมันเจ็บมันยิ่งมันเป็นคือบอกแบงเลยวะ
เออ
อ้าว
มันได้เข้าหาแบบนุ่มนวล
เออมันจะเข้าหาแบบนี้แต่แบบบอกแบงอุ้ยมึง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 ปากมัน
อันนี้อันอันนี้ได้อยู่ตัวเมียเหมือนกันได้อยู่
เออ
แต่นี้ตัวเมีย
ถามมันเป็นคนมาสิบอกว่าขอสีนะขอสีนะขอสีนะ
เออ
มึงนั่นนั่นนั่นเห็นบ่ บอกแล้วมันได้เสียบักแบงมา
เนี่ย
เนี่ยจะเบิ่งได้นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเย้เขากัดไว้เขารำคาญไว้น้องเขาแช่เป็นหมาตัวเมียเขาเจ้ามันดมแล้วแช่รำคาญนะครับเพราะงั้นเนี่ยพอการที่แช่เป็นตัวเมียเจ้าเป็นตัวผู้แม้แช่จะหันมากัดเจ้าก็ไม่ตอบโต้เพราะเขาเจ้าเขาเจ้าเขาเป็นสุภาพบุรุษได้สุภาพบุรุษอะถูกแล้วคือเมื่อกี้วิ่งซ้ายวิ่งขวา วิ่งคือแบบผมมั่นใจว่าพี่จะต้องน้ำหนักลงได้สิบโลวันนี้ภายในวันเดียวเพราะว่าถ้าจะวิ่งขนาดนี้
ปล่อยระเบิดด้วย
ข้าวเหนียวก็สุด เอาปล่อยระเบิดด้วยเอาเอาพี่พี่วางก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมเก็บเอง
ปล่อยระเบิดด้วย
อ๋อ อันนั้นก็ถุงอื้อเหรอ
ของของหมาที่บ้านพอดีติดเสื้อไว้
อ๋อ
ของใครอ่ะ ของข้าวเหนียว ติดเสื้อที่บ้านไว้ก็เลยเอามาเก็บ
และข้าวสวยก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับว่าเป็นหมาที่เรียบร้อยที่สุดในบ้านเหมือนเดิมเลยสำหรับข้าวสวยก็ยังเลี้ยงง่ายอยู่ เดี๋ยวเราเราเราลงทะเลก่อนโอ้ไอ้สามขาไอ้เหนียว เหนียว บาสบาสบาสเอาสวยมาบาสสวยมาบาสเอาสวยมาเหนียวข้าวเหนียว เหนียว พี่ดึงไว้ก่อนครับดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนโอ้โห แกขาเจ็บอยู่ ตัวเองขาเจ็บอยู่อ่ะตัวเองลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองขาเจ็บอยู่อ่ะ
ยังไม่เบรกเลย
นี่ก็วิ่งไม่ดูเลยว่าตัวเองขาเจ็บอยู่ขาเป็นแผลอยู่โถเอ้ยรอแม่ด้วยสิสวยมาลูกสวยมา
อ่ะสวย
ถึงทะเลแล้วนะฮะก็นั่ง นั่งดูทะเล เขาสวยถ้า ถ้าเขาสวยเขาเจอน้ำทะเลเขาจะงงไหมว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันเป็นคลื่นๆบาสบาส บาสเดินมาเดินมาพี่ครับไอ้ถ้าถ้าเหนียวถ้าเหนียวกระชากอ่ะพี่ดึงพี่ดึงเขาอยู่ข้างตัวได้เลยนะครับ
อ๋อฝึกนะ
ดึงใช่ครับไม่ได้ฝึกมาครับ <laughs> แล้วเขากระชากดึงให้เขาอยู่ข้างตัว ถ้าเขาถ้าเขาวิ่งนำเราได้เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้นำแต่ว่าถ้าเราดึงเขาไว้ข้างตัวได้เขาจะรู้สึกว่าเขาถ้าเขาวิ่งเราดึงเขาวิ่งเราดึงเขาจะฟังเรามากขึ้น
มันมีฟอง
อุ๊ย
เปลี่ยนรองเท้าคุณเก็บไว้เดินออก
ได้ครับ เขาสวยเอาเหนียวลงไปในน้ำแล้ว แกขึ้นมาก่อนเลย อุ๊ยอุ๊ยขึ้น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 
น้ำทะเลลูกน้ำทะเล
ขึ้นขึ้น และนี่คือน้ำทะเล เราไม่ได้มานอนวันนี้
โอ้อยากเล่นน้ำทะเล
หนูอยากเล่นเหรอ อาบาสบาสให้เหยียบนิดนึงได้ไหม ให้เหยียบให้เหยียบน้ำทะเลนิดนึง อุ้ยเลอะเลย เลอะเลย โอ้ยเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาขึ้นสวยๆขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเรียบร้อย เรียบร้อย เลอะเลย ข้าวสวย หนูไม่สวยเหมือนชื่อแล้วระวังแมงกะพรุนนะ อู้มันแมงมีมันมีแมงกะพรุนตาย แมงกะพรุนตอนนี้น้องน่าจะขึ้นอืดแล้วนะครับอันตรายอย่าอย่าใกล้กระพุนอย่าใกล้กระพุนอย่าใกล้กระพุนอย่าใกล้แมงกะพรุนลูก อย่าใกล้แมงกะพรุนนะ เรียบร้อยข้าวสวยอ่ะเลอะเรียบเอ้ยอย่านอนอย่านอนอย่านอนอย่าเพิ่งนอนลูกมันนอนโอ้เรียบร้อยเลอะหมดเลยเรียบร้อยต้องใช้น้ำล้างแล้ว โอ้พระเจ้านี่ทุกคนผมบอกแล้วทะเล ทะเลจ๋า เอา ทะเลเล่นลูกเอ้ยอย่านอน ฉัน
ไปเร็วไป
ฉันบอกแกว่าอย่านอน
ไปเร็ว เร็วลูกเร็ว พุ่งไป
ไอ้ไอเดียว เรียบร้อยรองเท้า ทุกคน ข้าเจ้ายังไม่ได้เดินลงมาเจอทะเลเลยไอ้นี่เละกันหมดแล้ว เรียบร้อย เหนียว ทำไมมันสกปรกเร็วจังเลยอ่ะ
นู่นเพื่อนอยู่นู่นเลย
เหนียวขึ้นมาลูก ปล่อยไม่ได้เลยนะครับเหนียวขึ้นมาลูกเหนียวขึ้นมาเหนียวขึ้นมา
ต้องไปล้างน้ำแล้ว
เรียบร้อยไปล้างก่อนทั้งแม่ลูกเลย โอ้ยเรียบอย่านั่งอย่านั่งอย่านั่ง
สวยยาอย่านั่ง
ขึ้นก่อนลูกอย่านั่ง อย่ากลับบ้าน อย่านั่ง
อ่าสวยยา
อย่านั่ง อย่านั่ง อย่ากลับบ้าน อย่านั่งนะลูกโอ้ตายแล้ว
อุ้มไหมไหวไหม อุ้มไหมคะ
อุ้ยเลอะมากเลยอ่ะแล้วจะโอ้ยอย่านั่ง อย่านั่งหมดแรงแล้วครับ
เหนื่อยเนาะ มันเหนื่อยเนาะ
หมดแรงแล้ว
มาอุ้มมาเร็วลุกเร็วอุ้มแล้วมา
ระวังเลอะนะครับแกอย่านั่งสิ
อ่ะอุ้มแล้ว อุ้มแล้วมาอุ้มมาเร็ว อุ้มมาอุ้มมา มาอุ้มได้เนาะ
หนู
อุ้มได้เนาะ
อุ้มได้ไหมครับ
ไปเร็ว
โอ้โหอะไรโควต้าจะหมดเร็วขนาดนี้แกมาทะเลแกเดินอยู่สามต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กหมดแล้วบอกแล้วว่าอย่าดีดเยอะตอนมาถึงอะ
อุ้มไหมอุ้มไหม
ใช้ชีวิตยังไม่คุ้มมาถึงทะเลเลยหมดแล้วสกปรกไปหมดแล้วพี่เจริญนะครับเนี่ย
เหนื่อยนะเหนื่อยนะ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนนะ
เจ๊ยงอยู่ไหนเนี่ย แม่ ไม่ไหวแล้ว เลอะหมดแล้ว หมดแรงแล้วด้วย ต้องอุ้มกลับแล้ว
น้ำมันหมดแล้ว
โควต้าโควต้าของวันนี้หมดแล้วครับ
ได้แน่
ทะเลอ่ะแม่ เลอะแล้วอ่ะ
อ่ะนอนเลยลูก โอ้เหนื่อยแล้วหมดแรงแล้วทีนี้ แบตหมดแล้ว แบตหมด แบตหมด
อ่าโปรโมชั่นถ่ายรูปค่ะกำลัง
กินน้ำเลย
กำลัง
ข้ากำลังสวย
ใช่ค่ะ
หมดแล้ว
แบตหมด
โควต้าแรงสามารถใช้ได้แค่นี้สำหรับวันนี้ครับ
แบตหมด
แล้วก็นอนยาว
อร่อยกินกิน
ไม่ไม่พุ่งไปหาทะเลเลย
น้ำไม่ค่อยเย็นเขาเพิ่งเปิดร้าน
เดี๋ยวเราพาข้าเจ้าลงไปทะเลอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็
ไม่เอา
สวยน่าจะ
ไม่เอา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 
เดี๋ยวก่อน
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ย่าไม่เอาไปละ
เอาไม่เอาเจ้าไปเหรอทำไมอ่ะ
โอ้ยดูนี่
ไอ้อุ้มไปเดี๋ยวอุ้มไปก็ได้เดี๋ยวอุ้มไปก็ได้เดี๋ยวอุ้มไปอุ้มไป
กินน้ำกินน้ำ
ไม่ถึงสามสิบนาทีนะครับไม่ถึงนะย้ำนะครับไม่ถึงนี่คือสภาพข้าวเหนียว
อ้อนด้วย
หมดแล้วท่านแล้วก็ลิ้นนะโดนทรายน่ะ
หืม
ก็อร่อย
ลิ้นโดนทรายน่ะลูก
ไหนยายล้าง
ยายล้าง
ยายล้าง
โอ้ยเข้าไปแล้วเรียบร้อยอร่อยแล้วครับอร่อยแล้วลิ้นโดนทราย
อร่อยเลยลูก แคลเซียมลูกกินเข้าไป
โควต้าหมดได้เท่านี้ต่อวันนี่คือทะเลครั้งแรกของข้าวเจ้านะครับทุกคนผมอยากจะบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ไอ้ข้าวเจ้าอ่ะมันสุดมากอยู่ข้างบนนะครับก็น่าจะแรง drop ไปแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เอาสวยลงมากับเหนียวลงมาเนี่ยน้องวิ่งแบบวิ่งเตลิดมากเลยนี่นี่ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่ ช้าๆดีๆนิ่งๆเราต้องเดินเป็นผู้ดี เดินเป็นผู้ดีดึงให้อยู่ข้างตัวตลอด เราจะไม่นั่งนะ
มันสิไปใส่นะ
หนูจะไปไหนลูกเราจะไม่นั่ง หนูจะไม่นั่งนะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเออ
เบิร์ดแห้งได้เนี่ย อย่านั่งนะลูกถ้าหนูนั่งปุ๊บหนูเลอะเลยนะ มันเป็นน้ำทะเลนะลูกนะ ช้าๆเฉยๆนี่คือทะเลบางแสนที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่การมาของข้าวเจ้าหมากวนตีนนั้นมันมากกว่านั้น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 เพราะว่าข้าวเจ้าเป็นเซเลบแห่งลุ่มแม่น้ำโขงการจะมาทะเลมันไม่ใช่เรื่องง่าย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 อันนี้คือภาคแบบ Impact ไงมันต้องเล่นใหญ่ไปก่อน นี่คือทะเลข้าวเจ้า นี่คือทะเล นี่คือทะเลเจ้าชอบไหมหรือเจ้าชอบทะเลนะครับทุกคน อย่านั่งก็พอ
เฮ้ยมันเลีย
เข้มมันมึงอ่ะ
<laughs> เกมเกม
เข้มนะมึงไอ้มันไม่ใช่น้ำเหมือนบ้านเราอ่ะไอ้มันไม่ใช่น้ำเหมือนบ้านเราอ่ะ
กูเห็นได้มึงเลียบ่หัน นั่นแล้วมันเรียกแล้วมันเรียกแล้ว
มันไม่ใช่น้ำเหมือนบ้านเรา
ทำไมทรายดูดวะ
สายดูดไหม
ดูดตีนมัน
ยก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  โอ้ยอย่านั่งอย่านั่งอย่านั่งลูกไม่เอาไม่นั่ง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 
โอ้ยคอมันเลอะเหรอ
มันเลือบ่
เออ
มันน้ำดีดหรือเปล่า นั่งไม่ได้ลูกนั่งไม่ได้นั่งไม่ได้บักบาส
ใครกันเลย
มันนั่งไม่ได้ ถ้านั่งอะเลอะเลย
บ่เห็นมี ตื่นเต้นอหย่างเลย
บักเขาเจ้ามันนี่เด้
มันย้านหรือเปล่า
คือเขาเจ้ามันไม่ได้คิดหรอกว่ามันเป็นทะเลมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้หรอกว่าเราพามาทะเลนี่คือทะเลเขาคงคิดว่าเออมันเป็นน้ำแล้วเมื่อกี้ เขาเจ้ากับเขาสากว่ามักน้ำนี่มึงลืมไปหรือเปล่า เอาขึ้นสู่ท้องทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกก่อน ไม่ได้อะทุกคนคืออย่างนี้แหละเขาเจ้าเขามาทะเลแล้วเขาไม่รู้หรอกว่ามันคือทะเลเนาะก็ก็เขาเขารู้แค่ว่ามันเป็นน้ำ บักบ่มาใครพลิก
ว้า
บักอันนี้บ่มาใครพลิกโตมึงเบิ่งมันติดโตแข็งไว้ ไปไป มันเห็นโตแข็งมา อู้เหม็นเค็มมากเลย บักบาด
<laughs>
บักล่ามก อย่าทายเอาหางออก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 อย่าทายเอายกขาออกยกขาออกยกขาออกอย่าทาย
จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม
ดูได้ด้วยดูได้ด้วย
ฟินจัด
อย่าทาย ไป เอาขึ้นก่อน เพราะร้อนแล้ว เนี่ยแหละทุกคนมันคือเหตุผลที่ผมบอกว่าผมอยากจะพาน้องมาทะเลแต่เช้าเพราะว่าถ้ามันสายอะแดดออกเนี่ยอย่างที่เห็นเลยครับทุกคนหมดเรี่ยวหมดแรง มันก็ร้อนด้วยคนก็ร้อนด้วย เนี่ย ฮึบฮึบ ฮึบฮึบเก็บร่างผู้ประสบภัยเนาะ
เหมือนเอาเจ้าของมาลำบากอ่ะ
ฮะ
เหมือนเอาเจ้าของมาลำบาก
เออมันเป็นผู้ประสบภัยด้วยนี่ไม่ไหวแล้วน้องของเจ้าของเราได้ตุยเย่บาตาดาเบ้ไอโกะไปเรียบร้อยอุ้ยมันน่ารักจังเลยบัสอย่างเงี้ย ตุยเย่ หมดแรงแล้ว โห หมดแรงแล้วเหรอ ได้แค่นี้ โควต้าหมดเท่านี้แหละเราเลี้ยงมากับห้องแอร์เรารู้ดีพวกนี้มันไม่สู้แดดหรอก หุบปากด้วย
<laughs> บูลลี่
โอ้ไม่เหม็นแล้วครับพอดีมีมีพี่เขาเห็นว่าเราเราดุข้าเจ้า หอมสดชื่นเหมือนกินลาเวนเดอร์ โอ้ยหอม หอม เฮ้ยเดี๋ยวพี่เขาไปแล้วก็พูดเหมือนเดิมหอมพี่เขาไปแล้วพี่พี่เขาไปแล้วพี่เขาไปแล้ว
เจ้าล่วง
บักคุ้ยเหม็นปาก <laughs> ไป เบื่อละ โคตา
A few moments later.
อ่ะก็ตามหาว่าหายไปไหน คุณยายอยู่กับคุณยายที่บางแสนได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
ได้จ้ะผมฝากคุณยายไว้ได้ไหมครับคุณยายเลี้ยงให้หน่อย ไม่ไปไหนแล้ว
อยู่ไหม ฮะ
น่าจะร้อน
ร้อนยายให้น้ำแข็ง
ร้อนร้อนร้อน
มาตื้อยายยังไงเนี่ยให้ยายเอาน้ำให้กินเลยเนี่ย
ไป
ค่อยๆกระเถิบใช่
โอ้ยกระเดิบแล้วเอ็นดู ป้าเดี๋ยวเรากลับกันเถอะแล้วก็เดี๋ยวฝากเหนียวไว้กับคุณยายนะ
เออ
หนู
ข้าวเหนียวอยู่กับยาย
อยู่ไหม
หนูอยู่กับยายนะ คุณยายรับเลี้ยงได้ไหมครับ
จ้า อย่าไปบ้าน
ได้ยายรับเลี้ยงได้
อย่าไปบ้านเลย
โอเคป้าเพราะงั้นเดี๋ยวเรากลับกันเถอะครับ
เต็มเลย
เรากลับกันเถอะไปเราไปขึ้นรถกันเถอะแม่แม่แม่พาขึ้นรถให้หน่อยค่ะ แม่พาขึ้นรถเดี๋ยวแกเอาข้าวเหนียวเดี๋ยวป้ากลับบ้าน
ต่างหาก
ตา
แต่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเอาไว้กับคุณยายนะ
ไม่ให้แล้วค่ะคุณยายกลับกลับก่อนนะครับ ไปลูกลูกกลับกลับเราเราจะไม่ได้อยู่ที่นี่ลูกคุณยายให้คุณยายขายของลุกลุกมาลุกลุกลุก
ไม่ลุกไม่ลุกด้วย
ลุกเร็ว
ไม่ลุกด้วย
ลุก ก็คือคุณยายให้กินน้ำแข็งคือผูกพันกับคุณยายเลย
อ๋อ
คือฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็กๆแกไม่ผูกพันกับฉันเลยนี่แหละครับทุกคนไซบีเรียนอย่าหาเลี้ยงเพราะว่าโจรเข้าบ้านหนึ่งนาทีคือผูกพันกับโจรไปแล้วไปลูกไปน้ำลายไหลแล้วนั่นแหละไปลุกลุกลุกหมดแรงแล้ว
ลุกลุก
บัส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 คุมพฤติกรรมหน่อย ไม่ไปแล้วอ๋อไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถคุณยายขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ทุกคน คุณยายอุตส่าห์เลี้ยงน้องให้มาอุดหนุนขนมครกคุณยายด้วยเนี่ยเพราะว่าขนมครกอ่ะร้อยหนึ่งตรงวงเวียนเนี่ยเนี่ยวงเวียนตรงนี้เนี่ยเดินมาก็คือเดินเข้ามาปั๊บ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 เจอคุณยายเลยนะครับสังเกตง่ายๆเลยคุณยายไฮไลท์ผมสีขาว หัวเลย วิ ฉันไปบูลลี่คุณยายเฉยเลยเอาละทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้อง move แล้วเพราะว่าแดดเริ่มออกน้องก็เริ่มหอบแล้วใช่ไหมครับจะต้องย้ายแล้วเอาจริงๆแล้ววันนี้มันเป็นวันที่ผมเบาแรงมากที่สุดเลยเพราะว่าตั้งแต่ผมถ่าย vlog มาทุกที่ใช่ไหมมีวันนี้แหละมีพี่ๆเขามาช่วยเลี้ยงมาช่วยจับช่วยดึงเพราะงั้นมันก็เลยทำให้ผมสบายมากเลยนะนี่นี่นี่เรากำลังเดินกันขึ้นรถอยู่ อย่าเดินเหยียบน้ำนะอย่าเดินเหยียบน้ำอย่าเดินเหยียบน้ำ หลังจากที่ผมพาเซเลบมาเจอทะเลแล้วนะครับก็เซเลบน่าจะหมดโควต้าในการเล่นทะเลไปแล้วนะครับเพราะแดดออกเซเลบเริ่มหอบ
มีข้าวสากรออยู่แล้วนะ
เขาสากรออยู่
สากรออยู่นะ
ผมพาสากมาด้วยแต่เมื่อกี้ไม่ได้พาลง
โอ้ยดูมันเก็บขาดูมันกระโดดนั่น
บัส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  มาเข้าที่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าเดี๋ยวผมผมขออนุญาตนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องกระโดดไปข้างหน้า
ไปไปนู่น
หยุดหยุดเออ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาส่งด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวผมไปขอบคุณพี่ๆเขาก่อนพี่เลี้ยงขอบคุณพี่เลี้ยงก่อน อยู่ในนี้เฉยๆเดี๋ยวเปิดแอร์ให้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เป็นพี่เลี้ยงจำเป็นให้นะครับจริงๆวันนี้ผมเบาแรงมากเลยขอบคุณที่มาหานะครับขอบคุณนะครับคนรักเด็กๆเยอะเลยสำหรับ อี พี นี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe วุ่นวาย สตอรี่นะครับตอนนี้เด็กๆ
พี่คนนั้นพี่บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดินทางเหมือนกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขับรถดีๆค่ะ
เขาอยู่นี่งั้นผมเดินทางปลอดภัยนะครับตัวเอง <laughs> ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe วุ่นวาย สตอรี่ นะครับสำหรับวันนี้เด็กๆอ่ะหมดแรงแล้ว เพราะว่าเจอแบบว่าลมทะเลเจอแดดนะครับ หมดแล้วจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามเปิดกระดิ่งไว้กดแตะกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
กดแต้
กดแตะ จะไม่พลาดทุกคลิปดีๆของวุ่นวาย สตอรี่สำหรับวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย